สวัสดีค่ะ มาพบกับอานาเออีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อานาเอก็มากับน้องสาวคนสวยเหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือน้องเอสีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอสีสวัสดีค่ะ
พี่เอสวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะน้องเอสีก็มีผลิตภัณฑ์ว้าวๆมาฝากพี่อานาเออีกเช่นเดิมค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้น้องเอสีมี product ตัวไหนมาฝากคะ
เอสีมีเตมเปชีสมาฝากพี่เอค่ะ
เอ๊ะ แล้วแตกต่างจากตัวเดิมยังไงคะ
ตัวเดิมนะคะเป็นเทมเป้ชนิดเม็ดนะคะ มีไซส์ขนาดต่างๆค่ะ แต่วันนี้เอสีมีเทมเป้ที่ไม่มีเมล็ด เนื้อเนียนแล้วก็เหนียวแน่นกว่าเดิมค่ะ
ไม่มีเมล็ดนะคะ เนื้อเนียนเนื้อแน่นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่เห็นเมล็ดถั่วเลย
เหรอ
อ่า
ใช่ที่วางอยู่ด้านหน้าพี่อานาเอใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ texture นะคะ เนื้อเนียนมากเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะเนื้อเนียนมากเลยค่ะ
เลือกชิมรสชาติ
แล้วก็บางมากเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
เหนียวและแน่นมากเลยค่ะ ทานง่าย อันนี้พี่เอสสามารถแบบว่าทำเหมือนแซนด์วิชที่แบบว่าเครื่องแซนด์วิชได้เลยเนาะ
ได้ค่ะเป็นแผ่นบาง
เพราะว่าเนื้อแผ่นบางมากแล้วก็เนียน คือใช้แทนขนมปังได้เลยค่ะอันนี้
ทานง่ายค่ะ
แล้วก็รู้สึกจะมี2สูตรด้วยนะคะ นอกจากสูตร original อันนี้พี่เอเห็นดำๆที่อยู่ในเทมเป้คืออะไรคะ อันนี้ค่ะดำๆ
ค่ะดำๆนี้อย่าตกใจนะคะเป็นงาค่ะ
อ๋องาดำ
งาคั่วคั่วหอมๆเลยแล้วก็บดแล้วก็ปั่นละเอียดแล้วก็ใส่ผสมลงไปค่ะ
อ๋อ อ๋อสูตรงาดำนั่นเองนะคะ นอกจากจะได้คุณค่าในส่วนของเตมเป้ตัวถั่วเหลืองนะคะ ก็ยังได้คุณค่าทางอาหารในส่วนของงาดำด้วยนะคะโหดีมากเลยค่ะ
ค่ะ อีกสูตรนึง ค่ะ
เสร็จแล้วน้องเอสีคะ รู้สึกช่วงนี้เราจะมีดราม่ากันนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้พี่อานาเอก็เลยอยากจะเป็นตัวแทนเพื่อนๆที่มีคำถามฝากมาถามนะคะว่าเขาเห็นว่าที่ตัวเทมเป้อะค่ะ จะมีสีดำๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะดำๆเนี่ยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
ค่ะไหนลองให้เพื่อนๆดูสิคะ
อันนี้นะคะ
อืม
น้องเอสีช่วยอธิบายตรงนี้ให้กับเพื่อนๆได้ทราบหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไรยังไง
ค่ะตัวเทมเป้นี้นะคะถ้าเกิดขึ้นเป็นสีดำเนี้ยอย่าตกใจเขาไม่ใช่ราดำนะคะ
แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือสปอร์ค่ะที่เกิดจากกระบวนการย่อยเส้นใยสีขาวเส้นใยสมูทตี้สีขาวเนี่ยเวลาเขาเจออากาศเนี่ยค่ะเขาก็เจริญเติบโตแล้วส่วนที่โตไวเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นสีดำซึ่งทานได้ปกติค่ะ
อ๋อ ก็คือทานได้ปกตินะคะ เพื่อนๆ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
<laughs>
ไม่เป็นพิษ
เพราะแผ่นบางๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นสีดำเกิดสีดำได้ง่ายค่ะ
อ๋ ดังนั้นก็ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะก็อย่าตกใจนะคะแต่ว่าหากมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะสามารถสอบถามน้องเอสีได้โดยตรงนะคะซึ่งรายละเอียดก็พี่อานาเอจะ แนบท้ายไว้ให้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะน้องเอสีสำหรับ
ค่ะ
Product ใหม่ๆที่มักจะนำมาฝากพี่อานาเอเสมอๆบอกเลยค่ะทุกวันนี้นะคะพี่อานาเอเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในด้านของสุขภาพ ส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะมาจากผลิตภัณฑ์ของน้องเอสีเนื่องจากว่าเป็นที่ทราบกันเนาะว่าพี่อานาเอเนี่ยกำลังควบคุมและลดน้ำหนักและหนึ่งในนั้นพี่อานาเอก็ ต้องใช้พลังงานในการออกกำลังกายด้วยโปรตีนจากเทมเป้ของน้องเอสีอะค่ะพี่เอต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เป็นส่วนช่วยที่ทำให้ร่างกายของพี่อานาเอแข็งแรงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพมากๆเลยค่ะหากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อแล้วก็ติดต่อสอบถามน้องเอสีได้โดยตรงเลยนะคะสีคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้น้องเอสีเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าคะที่ทำเต็มเป้แบบเนื้อละเอียดอะค่ะ
ใช่ค่ะ ASi เป็นเจ้าแรกนะคะเจ้าเดียวของประเทศไทยเลยนะคะที่ทำเทมเป้หรือว่าชีสถั่วเนี่ยเป็นเนื้อเนียนเดียวกันค่ะ
โอ
อื้ม
ว้าวมากๆ
วันนี้ทำพิเศษเพื่อพี่เอเลยค่ะ
เลยค่ะ อู้ขอบคุณมากนะคะน้องเอสี ในส่วนของ เต็มเป้ original ที่เป็นแบบเม็ดแล้วก็ เต็มเป้ที่เป็นแบบเนื้อละเอียดเนี่ยสามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้เหมือนกันใช่ไหมคะทั้งสองสูตรแต่ว่าเท่าที่พี่อนาเอทราบนอกจากจะสั่งซื้อทางออนไลน์สามารถนัดรับสินค้าได้ด้วยสามารถนัดรับได้ที่ไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ ที่ร้านยอดอาหารนะคะซอยนวมินทร์44สุดซอยและอีกที่หนึ่งก็คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ
เวลาในการสั่งซื้ออะคะล่วงหน้ากี่วันคะ
ขอเป็น4วันนะคะเพราะว่าเนื่องจากเป็นสินค้า make to order ค่ะเราผลิตสดใหม่ไม่มีสต็อกนะคะ
สดใหม่ทุกวันนะคะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้พี่อานาเอขอขอบคุณน้องเอสีมากเลยนะคะที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากให้กับพี่อานาเอ และครั้งหน้านะคะหากมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากน้องเอสีว้าวๆตัวไหนเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ